กราบสบายดีเนาะ มาพ้อกันเนี่ยก็สองสาวลาวปากเซหนูเล็กเนาะ ขณะนี้เฮากำลังสิไปหาป่าอ้อยเนาะทุกคน ไปขี้ลักอ้อยเพิ่นนั่นนะ หนูเล็กอยากกินอ้อยเนาะ แบบว่าแถวนี้เพิ่นสิปลูกอ้อยปลูกมันหั้นนะทุกคน แบบว่าอยากกินนะ อยากกินอ้อยคือสิหวานเนาะ ก็เลยพาให้เต้าพาขับรถหาอ้อย <laughs> ขี้ลัก ขี้ลักอ้อยเพิ่น แต่ว่าเอาซ้ำมากินสักลำสองลำเพิ่นบ่ว่าดอกเนาะ แต่ว่าคันเอาลักมาขายนี่เพิ่นว่าเด้ เนาะ พาเบิ่งบรรยากาศคือบ่มี เพิ่นปลูกมันเบิดแล้วติ
มีแต่ปลูกมันแหละ
สงสัยปลูกมันเบิดแล้วแหละ
ปลูกที่กัน
ฮะ
ปลูกที่กันโพด ก็เลยต้น
เอ้า คือพาไปป่าคักแต่บัดนี้
อันนี้คือทางไฮ่ทางนา อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะทุกคนเนาะ
แถวนี้สิปลูกมันปลูกอ้อย แล้วเฮ็ดฟาร์มงัว
บรรยากาศก็คือบ้านเฮา
คือบ้าน ก็คือทางลาวบ่
ทางนี้บ่ที่เฮาสิกลับกรุงเทพฯ
แต่ทางนี้ก็ไปตลาดก็ได้
อ๋อ ไปตลาด
เออ ตลาดแล้วก็ออกกรุงเทพฯ ออกขอนแก่น ไปกรุงเทพฯ
บรรยากาศดีดีเนาะ ต้องช่วงแลงๆ ช่วงประมาณแบบเช้าๆ แลงๆ ขึ้นมาทางเทิงเนี่ย คล้ายๆ หม่องนี้มันสิเป็นภูเขาเนาะ
ต้นหนากับภูเขาสวนกวาง
ต้นหนาภูเขาสวนกวาง หม่องนี้เห็ดออกบ่เนาะ เวลาเขามาหา
มีแต่แมงจีนูนเนาะ เวลานั้นแมงจีนูนใหญ่เต็มอยู่ คนมาไต่คักก็ไปงานนะ
เห็นเนาะ ภูเขาสวนกวาง
เด้ เนาะ ป่าอ้อย เห็นแล้ว เห็นแล้วป่าอ้อย
นี่บ่
คุณป่าอ้อยต้นหนา
เออ สิได้กินอ้อยแล้วทุกคน บรรยากาศดีคักเด้อ นี่เนาะ เป็นภูเขาเนาะ วิวดีขนาดเลย
ต้นหนากับภูเขาสวนกวาง
ต้นหนานี่สิเป็นภูเขาสวนกวางเนาะ ที่ว่าสวนสัตว์เนาะ บรรยากาศดีคัก สิได้กินอ้อยแล้วทุกคน ขี้ลักอ้อย นี่ อันนี้ที่เขาเจ้าตัดแล้วที่ว่ากำลังปลูกอ้อยเขา นี่นะ
เขาบ่ได้ตัดบ่
นี่นะ นี่ นี่ นี่
นี่ อันนี้กำลังปลูก
กำลังปลูก มีน้ำปลูกบ่ซั่น
อ้อยมันต้องเลี้ยงน้ำ
เอา คือมีแต่ต้นน้อยๆ คนสิมีขี้ลักอ้อย ใหญ่บ่ มีอันใหญ่บ่ คือมีแต่ต้นน้อยๆ คือสิเป็นตาหวาน
ตอนจะมีแล้วเขา
แม่นบ่
อันใหญ่มันบ่แซ่บ
อันใหญ่บ่แซ่บติ ได้บ่ อู้ เอามาหลอกอยู่ข้างนอกเลย อ้อยนี่หวานเลยทุกคน มันเป็นอ้อยน้ำตาลเนาะไอ้เต้าเนาะ เอาอีกลำหนึ่ง มันพลอยๆเลยทุกคน หักเปาะๆ
ตอนน้อยๆเนาะ
อันน้อยสิหวานบ่ล่ะ
หวาน
อันใหญ่ หั้นเด้ อันใหญ่หั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว อันใหญ่มันขาขอยาวๆขึ้นทุกอย่าง
โอ้โห ว้าว
หวานบ่
หวานฉ่ำ ได้มาแล้วสองอันนะทุกคน ไปกิน เดี๋ยวกลับกรุงเทพฯกับ
จะมาอีก
มาขอเพิ่นมา ฮ้อนๆ มาพี่
ไปรถติล่ะ
เอากะย่างมาพี่ก่อน อยู่บ้านนี่บ่มีเด้ทุกคน อยากกินนี่ก็บ่ได้กินเด้อ นอกจากสิซื้อ เฮาได้อ้อยละ ก็สิไปกินอยู่บ้านเนาะ สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง หวาน เพิ่นก็บ่หวงดอกเนาะ ซ้ำเอามากินจั่งซี้ ลำสองลำเพิ่นบ่หวงดอกเนาะ แต่ก่อนเอื้อยงลาวก็ปลูกเด้ แต่ก่อนเอื้อยไอ้เต้าก็ปลูกคือกันเนาะ ตอนนี้ลาวบ่ได้ปลูกแล้วเนาะ เพราะว่าลาวยากนำงัวนมลาวหยังซี้เนี่ย ลาวเลยบ่ปลูกเนาะ
ปลูกมันแทน
ปลูกมันแทนแม่นบ่ ปลูกมันแทน เห็นบ่ต้นมัน
มีแต่ปลูกมันหมด
แถวนี้ปลูกมันกับปลูกอ้อย แล้วก็เฮ็ดฟาร์มงัวเป็นหลักเนาะ เขาสวนกวาง โอ้ ก็ตะนัดตะสิเปลี่ยนสีเลยนี่ กลับกรุงเทพฯเนี่ยนะ ป้าด ดอกทานตะวัน ถั่วเพิ่นปลูก นั่นไผ
เฮ็ดยาพันธุ์
ฮะ
เฮ็ดยาพันธุ์ มีลูกน้องที่แม่
พันเลย
บางหันเพิ่นเป็นไห้อยู่
คนกำลังผ่าอ้อยนะ
ตั้ง เออ บอกเพิ่นเหมือนเอา เพิ่นเป็นที่ อาคิด อาคิด ยายคิด
กินอ้อยนี่เขียวขาวได้ป่ะ
มากเขาร่างกายประสาท ว่าสิหลงคนแล้ว แต่มันเป็นโรคซึมเศร้า ประสาทบ่อยู่เลยเหรอ บ่ต้องให้คือไปหยัง หลงหน้า รุนก็ต้องรุน เครียดก็ต้องเครียด ไม่ประโยชน์ เบอร์ก็คือยัง
หวานมากคักเลยทุกคน
โอ้ อยู่ในหลอกให้นั่งกันอยู่
มันไปเฮ็ดอยู่พุ่นติ เฮ็ดงานหยัง
ลูกมันก็บักหมูก็เป็นมีฟาร์มไก่เนาะ มันก็เอาลูกน้องสี่คนให้สมรักไปเฮ็ดกับข้าวให้
ขนาดต้นน้อยๆ ยังหวานหน่อยโตเนาะ
เอ้า ก็อยู่นำเขาอีน้อยนำ
เนี่ย ต้นน้อยๆ เนี่ย หวาน แต่บ่หวานแฮงปานใด แต่นำไอ้เต้านี่สิแซ่บ
เอ้า มันบ่ยัง
อันบ่ได้อยู่นำผัวมันอยู่นี่คือเก่าติ
มันเขาปากันแล้ว
เอ้า วางซั่นสิ
มัน
เขาบ่ฮู้จัก อันพ่อบักหมูน่ะนะ เขาปากันแต่เหิงอันนี้เขาบ่ฮู้จักเด้ เขาเลยสิ
ปากันตัว
ถามเจ้าแต่โดนแล้วว่าอี
มันหนีจากบักวินไปอยู่พุ่นไปโดน
วางซั่นสิ อันเจ๊จ้อย
วินมันก็มัก มันจะเอาอีไหวทั้งหมด ช่วงนี้หนึ่ง
กินบ่อ้อยน้องเก้า
ช่วงนี้สองเจ้า
นอนนอนนอน
นี่กันนะ
นี่แม่ง กินได้คือเก่าแม่ง
กินได้คือเก่า
พยายามอยู่ ห่างๆ พยายามเมียกับลูกอยู่ วิน
กินให้เบิ่งดู แข้วดีบ่
แข้วกัดบ่ได้ปะ
อีหนึ่งเรียนไปนั่งเชียงบิน
มา มาถ่ายให้เขาให้กัด
บักหมูนี่เป็นทหารเรือออกมาทหารเรือ
เป็นไง
แต่คาราบาวแล้วมันติดต่อให้เลี้ยงฟาร์มไก่ มัน
แซ่บบ่ กินดิพี่
เอาคนงาน
กินดิพี่
เอาไปที่สำหรับเฮ็ดนี่ครับ เงินเดือน
หวาน
บ่ผ่านปะ
บ่ผ่านสิ
หน้า 7,000
เป็นแข้วบ่ผ่าน
เงินเดือนนี้สำหรับ
เป็นไงแซ่บบ่ หวานบ่
แม่นอีหลี
เคยกินกาแฟสองช่วง เฮ้ย
แซ่บ
กินบัว เอากินกาแฟแค่นั้นไม่หลายเลย
พาเมนที่หลาม หลามมาแล้ว พาเมนมาอีปู
เกือบแม่นนอนบ่หลับ ผาเมนนกเก่าเสีย
ไม่หลาย
แซ่บ
ละละเอ้ย
อ่ะ
บ้านเฮานี่หายาก บ่ค่อยได้
มานี่นี่
ซื้อเขากิน
พาเมนนะพี่ปูมา
อยู่บ้านต้องซื้อกินเด้อ
เอา
อยู่นี่บ่อึด อ้อย อ้อยกับมัน มันสำปะหลัง
ลูกหลานใหญ่ไว้ ใหญ่ไว้ ลูกหลานใหญ่ไว้เด้อ บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
แข้วขาวเด้อ
เด้อบัวเอ้ย หาเงินหาคำ
มาที่นี่ มา มา มาตึมๆ มา
ผู้ใดแข้วดีนี่แซ่บ
มาตึมๆ มาตึมๆ มาที่นี่
ลอตเตอรี่มาถึงวันที่
เอากินเหรอ
คันแม่นสูอยู่มันสิปล่อยตีกันซ้ำบ่
หวาน
ดังมันมาซ่อมนี่
อุ้ยหยังกะ
มาที่นี่มา
หวานจ่วย
ฮอดมันได้ยินความเว้ามันไผอยู่เด้
ๆ นี่นะทุกคน บัดเมือกรุงเทพฯ เนาะเลยกะสิ
บ่ได้ยินความเว้านี่
ไปเอาไปฝากผู้อยู่กรุงเทพฯ นำเนาะ ลำน้อยๆ นี่ก็แซ่บแล้วนี่ ที่เฮาเคยกินน้ำอ้อย น้ำอ้อยนะ ที่แบบเพิ่นปั่นนะเนาะ แบบนี้เนาะ แต่อยู่นี่เพิ่นมีโรงงานน้ำตาลติเนาะ มีโรงงานน้ำตาลเนาะ เพิ่นก็ตัดขายโรงงาน ส่งโรงงานน้ำตาลเลย
เป็นนา นานี่ก็นาอ้อย
นาอ้อย
แล้วนี่ก็นามัน นาอ้อยนามัน
มันเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง
มันก็ไปขาย เจ้าไปเฮ็ดหยังแหน่ เฮ็ดแป้ง เฮ็ดหยังแหน่
มันสำปะหลัง
จิ้มไข่มดแดงเพิ่น
มดแดง นี่ โอเคเนาะทุกคนเนาะ ขอไปกินอ้อยต่อ แซ่บเด้อ เดี๋ยวแต่ละหน่อยนี่ ทำนี่ก็แบ่งกันนะ
เนี่ยครับ เวลาต่อแมงคาม เวลาช่วงแมงคาม นาใดแมงคาม แมงคามนานี่เพิ่น เออ นาอ้อยนี่
เอาไปเฮ็ดหยัง
ก็สอจังหน่อยเนี่ย เอาแมงคามผูกไว้ตัวหนึ่ง ผูกกับอ้อย ผูกกับอ้อยไปจังซี่ นั่นล่ะ เราห้อยไว้หน้าเฮือน ต่อแมงคาม ตื่นมายามเช้าแมงคามตัวเมียคือตัวผู้มันสิมาเกาะ
อ้าว มัน
กินอ้อย บ่ดีซะบ่ บ่ มันสิมาเกาะกินอ้อยนำ เขาเอิ้นต่อแมงคาม หลายคนก็อาจสิฮู้ ที่เบิ่งคลิปนี้กัน เว้าไปก็สิฮู้ ส่วนมากเด็กน้อยต่างจังหวัดสิพาเฮ็ด แต่ซุมื้อมันบ่มีแล้วมั้ง ซุมื้อคนบ่เฮ็ดจังซี่ โอเค
ไปเนาะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจเนาะ บาย สบายดี